ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກດຳນາ ຫາສອນລູກຮວກພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍສອນນີ້ແລ້ວ ນ້ອງເພິ່ນສອນເນາະ. ນີ້ຂ້າງຫຼັງເດັກໆ ສອນກັບເດັກໆ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ລູກຮວກ ລູກຮວກຂຽດວ່າລຸງສົມນີ້ ກົບບໍ່ມີຕົວນ້ອຍ.
ມັນບໍ່ທັນໃຫຍ່
ມັນກຳລັງເກີດ ເກີດໃໝ່.
ສອນໃຫ້ດູ
ເທິງມີປາຊິວບໍ່?
ນ້ຳຫຼາຍໆ ພຸ້ນ ອ່ອນເອີຍນາງ. ຫົວມັນ ນ້ຳບໍ່ໄດ້ບົກຈັກເທື່ອແຖວນີ້. ໄຖນາ ມັນເຕັ້ນຢູ່ ໂອ້ ຕົວເຕັ້ນມາແລ້ວ.
ປາດ ໃສ່ຂີ້ ບໍ່ໃສ່ກໍມັນຊິເນົ່າເນາະ.
ນັ້ນນັ້ນ ຈັກຜູ້ໃດໄດ້ຖາມ ຜູ້ໃດ
ຕໍ່ຈຸງເບີຍ ຢູ່ນິ່ງເດີ. ປາດ ນາຍແບບ ນິ່ງໆ ຖ່າຍຮູບຢູ່ ຢູ່ຊື່ ເອີ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ລູກຮວກ ເອົ້າ ໝູນລົງກັນໜ້າຄັກ.
ປາ
ນີ້ ໃຫ້ເດັກໆສອນກ່ອນເນາະ. ເອົາດີໆນະກວ່າ. ລູກຮວກກົບ ແຕ່ວ່າມັນຍັງນ້ອຍຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ສອນພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ອູນະພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນ ຊິເພິ່ນຊິໄປສອນໝ່ອງນ້ຳຫຼາຍໆພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ເດັກບ້ານຊອກເດີນີ້ເດີ. <laughs> ເມື່ອກີ້ຢູ່ຈະສອນໃຫ້ໃສ່ສະຫາມ. ລູກຮວກຫຼາຍຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາແຕ່ວ່າມັນໂຕນ້ອຍເນາະ. ບໍ່ຕ້ອງຂ້າເປັດຂ້າໄກ່ດອກນີ້ພີ່ນ້ອງ ກິນທ່ຽງ. ຜັກແວ່ນກໍຫຼາຍໆ ອ່ອນເຫັນໃນອັນໝ່ອງຕະກ້າໜ້າປ່າອ່ອນ. ຂຶ້ນນຳພຸ້ນບໍ່? ໄດ້ບໍ່ຫາມ? ໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງ.
ปลาเพีย ปลาเค็งมาหาม จับใส่ดูหาม โอ้ โอ้โอ้โอ้
ปลาซิวโคตรหลายเลยเนาะ
มีแต่ปลาซิวนะ เอาเพชรลูกหวกนะหาม นี่กุ้ง
โหมันเบิด มาสอนเอาปลาวะเนี่ย ไปสอนน้ำมันลวกแล้วแพงเลย
เสียงหอบเมื่อยแห้ง นี่ลูกหวกมีอยู่ตัวหนึ่ง
มีหัว บ่ใส่ขี้อยู่ปลาซิว
บ่ใส่เลยอะ
เอาใส่เลยสิ ใส่แตงหัว
นั่นนั่นอะไรเงี้ย
เด้
เด้ ได้แต่ปลาอีกแล้ว เอาพี่ ไงพี่น้องหอมนี้มีแต่ปลา ปลาซิวหน่อย ห่วงนะบ่หลายปานใดเนาะ เก็บเก็บ น้อยนะคะปลาซิวเนาะมึงเนี่ย น้อยก็เอา พวก แม่น้อยหนึ่งเนาะพวกเด็กน้อยเข้าเมื่อก่อนเลยพี่น้องเนี่ยเขาจะเขามาใหม่เขาเมื่อต้มห้อยเขาบอกว่า <laughs> ย่างเมื่อแล้วมาหาต้มห้อยก่อนที่ว่าเนี่ยสิออกมาสอนใหม่ ตอนแรกจะมาสอนอีกเนาะพี่น้องลงดำนาต่อก่อน สอนต่อว่าสิหาเด็กน้อยแต่ว่าแม่น้อยเพิ่นสิสอนกับป้าเนาะเพื่อเด็กน้อยมาก็ประมาณแลงๆเลย เขาว่าสิออกมา จังสอนอีกเทื่อนึงอันนี้สอนกินเที่ยง เข้ามามื้อแลงก็ส่วนเขาสอนมากินอยู่มาอู้ไว้กินอยู่เรือนพี่น้อง แม่ป้าเพิ่นสิสอนกับแม่อ่อนนะ
ตามห้องหน่อยๆมันแลนคือหยัง
ได้
น่ะ
เออ มันอยู่ตามห้องน้อยๆ นี่
อยู่ตามห้องใกล้ๆ มันผุนเนาะป่าเนาะ
สอนฮวก หากินแต่หน้านา
โห มันแล่นน่ะป้า อันนี้เอาเขาเครื่องน้ำเจ้าเด้อ เขาสิเขาห้องน้ำเจ้า ก่อนอู้ก่อนเด้อ เด้อ
อู้กินเที่ยง เด็กน้อยมาจะสิสอนอีกเทื่อนึง ให้เขาพาสอน
อันนี้เป็นลูกหัวเขีย
นะ
ได้บ่
ลูกหัวเขียตัวน้อยนี่มันแฉะปะเอ้ย
เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บก่อนบ่
เก็บก่อนจะสอน เอ้า พูดด้วย
พี่น้อง
ลูกหูเขียซ้ำนี่แล้วก็ซื้อมาแต่ตลาดในแมงเหนียวนะ เฮ็ดได้
พี่น้อง
ป่าเนาะ เจ็บบ่
เจ็บอยู่ได้ เครื่องปาบปาบอยู่แต่หัวแท้ แมงเหนียว แมงเหนียวพี่น้อง
ใส่ขี้
แมงเหนียว อ้าย ปวดตัวละเฮ้อ
เอาบีบเลือดออก
บ่ มันบ่มี คือมีไล่ตอดอยู่นี่
เทตัดมือ
สร้างเป็นเลยเนาะ
ใส่ ไปเอาเกลือใส่
ปาด
เอาลงจุ่มกันไหมน่ะ เออ เบิ่ง
ปาดนะ สอนหอบเดียวแล้วเนี่ย สองหอบ ตามห้องกี่ไทยพี่น้องได้ อันสอนก็เด็กน้อยสอนบ่องน้ำได้หลายให้ได้แต่ปลา ปลาซิวน้อย
นี่ตัวนี้ ปลาซิว
เดือนมีเรื่องมันมากมากแล้วเนี่ย คันเป็นใส่น้ำหน่อยมันบ่อิ่ม
สุด อันแกงใส่อันผักอีตู
หน่อยเดียวนั่น 15,000 เนาะ อยู่ในตลาด 20,000
<laughs> มื้อน่ะไปซื้อปลาฟิว หาว่ามันหลายแท้ๆ ทางลุ่มน่ะพากันแย่ง หาบ่เรื่อง หาลืมแนมเบิ่งก็ว่ากองใหญ่ๆ 20,000 แท้ๆ พากันแย่ง
เขาอันขึ้นเนาะ บ่ห้ามหน่อยหันชอน เด้ พวกมัน เด้ ในเทิงบ่ถือ
เขาว่าถ้ามาไวกว่านี้แฮงตัวใหญ่แล้วว่ะ
ดูห่วงอันนี้ขอจนว่ายา
นี่พี่น้อง
วันนี้ปลามันใหญ่ ผ่านใส่เขาว่า
สอนให้ไหมพี่น้อง หลังจากเก็บแล้วเนาะ ให้นี่น่ะสิมีปลาพออ่อนสอนแล้วก็เด็กอันกับซุมเด็กหน่อยนะพี่น้อง ซุมเฒ่าห้ำนะ สอนมันจะเป็นเมื่อกี้ได้ปลา มีแต่ปลา ปลาซิว ให้แล้วก็จะสอน นี่พี่น้อง เขาก็งามงาม เบิ่งเขานะ เริ่มแตกกกแตกกองามแล้ว ดำมันก็จะดำ สอนให้มันพอได้อู้อันกินเที่ยงพี่น้อง ตอนแรกเขาจังสอนไหมเนาะสอนมันก็หาอู้กินอยู่เฮือน ปลาซิวเนาะตัวนี้นะ
บ่แม่นกุ้งก็มี
จ้ะ นี่พี่น้อง มีปลา ดูหัวมันชวนหน่อย
ปลาซิวหน่อย ปลาซิวพอดีบ่ขมแบบนี้เนาะ
ก้อยดิบ
จนใน FC ว่าสะอ่อนนี่ สังเกตสะอ่อนนี่กินได้ทุกอย่าง
อยู่แต่พอโอ้แต่นี่น้อยเรากินทุกอย่างทุกแนว พากินอะไรกินแนวนั้นแหละ
โหเลี้ยงเนาะ
ผู้ชายเขาจะไปกินอันนี้อยู่แล้วเนาะ
กินคุ้มเพื่อ
เฮาอยู่กินน้ำ หมากดีหมอกดีไม้แนวมันขม กินเบิด ปลาซิวพี่น้อง โอ้ กิน
แซ่บจะได้นี่
ก้อยใส่หมูแดง บ่อยพี่น้อง ได้แต่ปลาซิวเนาะ อันน้องนี่ ที่มันจะไปสอนตามห้องขี้ไถเอา ได้บ่ เอ้า ที่เจ้าคือสิถิ่มนั่นน่ะ
มันขวมนะ มันขวม
บ่ได้ บ่ได้ ตัวนี้สอนน้องใหม่ สอนอีก สอนน้องเมื่อกี้นะ บ่ได้ มาสิอูเนาะ
สอนกินเพลบ่ดี
อูใส่ผักอีตู่
เจ้าหน่อย
หอมๆ ล้างคักๆ
ใครแต่หน้าไก่บ้านพี่น้องเอ้ย แนมเข้าไปก็เห็นบ้านกับเขาสำบายเพราะคือหน้ามันยังหน่อยอยู่ไกล ทางก็ยาก
นี่พี่น้อง
นี่ก็สำบายในเดี๋ยวพอดีพอแล้วเนาะ แซ่บกว่าสีคนใดดูหัวก็ได้ พอดีอู้ ถึงหอยถึงกระปูอู้ใส่กันหมดเลย
ล้าง ล้างแล้วก็อู้พี่น้อง ถาผักอีตู่ ลุงเพิ่นยังมื้อเอาผักอีตู่อยู่ นี่พี่น้อง ใส่ผักอีตู่ลงไปเนาะ เพิ่นปรุงเรียบร้อยแล้ว มีแต่ถ้าสุกแล้วกินข้าวพี่น้อง
นี่พอลุงแล้วสิมาจีหนัง เอาเบิ่งซี่มันก่อนเป็นนะพูด
อันเลยสุกสามสี่แล้วเงืดลายเงืดลายเงืดแห้ง
มันสุกแล้วได้พี่น้อง
พี่บ่ กำลังพูดดู นี่ มันก็สุดยอดเลยพี่น้อง สอนขึ้นมาใหม่ๆแล้วก็อูกินอยู่ตรงหน้า ดังไม่เหงามะขาม
ลมวีวีใต้ต้นมะขามนี่โอ้ยจังแมนเย็นคักเย็นแน่เนาะ เย็นธรรมชาติ เย็นกว่าแอร์อีกตัวนี้
พี่น้อง
ลาบตอกลาบซีนจีนัง
จำเพลงกับโตมัน
ใช้บันหวยมาก
อูจนพอพี่น้องมันเปื่อยแล้วก็ต้มไก่ มีแจว
ใช้บันหวยมากเมื่อบ้านมันนี่นะ
แล้วก็จีนังเนาะ
สุกแล้วบ่ว่าอันนี้นะ
บวยมากเมื่อเฮือนมากเมื่อบ้าน
ไม่ใช่พี่น้องเขาอยู่เฮียงนา
เนาะลูกสุกแล้วบ่ลูก
สาวอิงสาวอิงมันจักกล้องให้นะ
อีอีมากินข้าวลูก
กล่องไปกล่องมาเตะกล่องวอนซะแล้วลูก
มาเด้อกินแกงอุลูกหัว กินแกงมกหัว เนาะแซ่บเลยเนาะ คำเขาใหญ่ๆนี่
จับปอนนะ อย่าตัวจับปอนอ่ะ
ลูกไม่ลา
คำเขาใหญ่ๆอีล่ะ
หลายอย่าง
บ่แม่นว่า
อืม แบบนี้ ข้าวเพชรมา
แล้วกินเขาลูก นี่ละ มาพอปอดมาลงมา
เผ็ดหน่อยเนาะ
ไม่เหนียวครบมือว่ายังเครื่อง
เดี๋ยวยาวๆบ่
บังบังไม่ใหญ่หน่อยอ่ะ
นั่งเนี่ย
มือออกกล้อง มันใครคือลูกตัว
ไม่ลา
ยศป่าแล้วจุดนะ
แพงบาง เขาทันโลกมันสะพานไหน
เรายังอยู่เพื่อนพูนกินข้าว กินข้าวเพื่อน เมื่อเห็นเรื่องคนเมื่อเห็นอยู่โก้เนี่ย ก็ไปแบบ
เอาเขา นี่ผัดนี่ยำใส่
นั่นเลย นั่นอยู่หน้าเขา
น้ำหน้าโคก
อ๋อหน้าตัวนี้บ่
มันออกมาได้
ท่านไหนล่ะ
โดยปีนั้น ไอ้ บ่ได้เฮ็ดนะ
พี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้ว สิมาหาหม่องนอน หม่องอยู่หม่องนอนกันเด้อพี่น้องเด้อ ทำไมพวกเธอมองหน้าฉันอย่างนั้น เดี๋ยวจุตับหวานโซ่ซะแล้ว <laughs> เนมหน้าอะไรนะพี่น้อง นี่ข้ามน้ำไปกันหน้า ลุงโสมเนาะ โอ้ย ข้ามเลยเด้ ลึก น้อง ไปดำนาลุงก็ได้เทิงลูกฮวก ลูกฮวกกบแล้ว อุ้ย ขนมติดปาก อันนี้หาก็มาแต่นาเนาะพี่น้อง หาก็มาแต่นาลุงโสมฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ไปมื้อนี้ก็ได้เทิงลูกฮวก ได้กินเทิงลูกฮวก ลูกฮวก เทิงไปดำนาซอยเพิ่นแน่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย มองแน่มือ